ค่ะคุณผู้ชมคะภาพยนตร์สามมิติอัศจรรย์วันข้ามภพที่จะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะในงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ครั้งที่ เก้า เปิดให้จองตั๋วระบบออนไลน์แล้วค่ะ ชมรมพุทธศาสนาสากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ร่วมกับทีมงานพุทธศิลป์วัดพระธรรมกายได้จัดทำภาพยนตร์สามมิติอัศจรรย์วันข้ามภพซึ่งจะเปิดให้ชมในวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้ในงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ครั้งที่ เก้า ซึ่งภาพยนตร์อัศจรรย์วันข้ามภพเป็นภาพยนตร์สั้นสามมิติเรื่องราวการทะลุมิติของแม็กเด็กหนุ่มผู้ไปเยือนเกาะซึ่งเป็นดินแดนอันลี้ลับที่ว่ากันว่าเป็นจุดเชื่อมภพกับเมืองพญานาคใต้ลำน้ำโขงแม็กได้สัมผัสกับอีกภพภูมิแห่งหนึ่งที่ซ้อนอยู่กับโลกมนุษย์แต่เหตุการณ์กลับพลิกผันเมื่อเขาต้องอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ของครุฑกับพญานาคแม็กจะรอดกลับมาได้หรือไม่ โดยทุกท่านนะคะสามารถติดตามความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจได้ในภาพยนตร์เรื่อง The Miracle Day อัศจรรย์วันข้ามภพในรูปแบบสามมิติณโรงภาพยนตร์สามมิติที่มีมากถึงสิบโรงกระจายอย่างทั่วถึงโดยรอบบริเวณสถานที่จัดการแสดงทั้งในสภาธรรมกายสากลและวิหารคตวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะสำหรับภาพยนตร์สามมิติอัศจรรย์วันข้ามภพได้เปิดให้ผู้สนใจสามารถจองตั๋วเข้าชมภาพยนตร์ผ่านระบบออนไลน์ได้แล้วนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช เอ็กซ์โป หรือสามารถจองตั๋วได้ที่จุดจองบัตรออนไลน์ที่หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและในทุกวันอาทิตย์ค่ะที่สภาธรรมกายสากลเสาเอ็น ยี่สิบเก้า ค่ะ
การจองตั๋วออนไลน์นั้น ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปที่เว็บไซต์ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช เอ็กซ์โป นะ เราก็สามารถเข้าไปจองตั๋วออนไลน์ได้ ซึ่งการจองตั๋วออนไลน์นี้ก็จะทำให้เราสามารถวางแผนการเดินทางมาวัดพระธรรมกาย วางแผนการเข้าชมนิทรรศการได้อย่างถูกต้อง และก็สามารถดูภาพยนตร์สามมิติได้อย่างมีความสุข ซึ่งก็จะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลามาคอยหน้าโรงหนังยืนต่อแถวว่าจะต้อง อีกกี่คิว อีกกี่รอบจะได้ดูภาพยนตร์สามมิติ ซึ่งปีนี้ภาพยนตร์สามมิติก็จะมีความยาวถึง สามสิบ นาทีด้วยกัน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราไม่ได้จองมาก่อน แล้วเรามายืนรอหน้าโรง สมมุติว่าถ้าต้องรอสักหนึ่งรอบหรือสองรอบก็ต้องใช้เวลารอเป็นชั่วโมงเลยทีเดียว ทำให้เราเสียเวลามาก แต่ถ้าเกิดว่า เราจองล่วงหน้ามาก่อน วางแผนการเดินทางมา แล้วมาถึงวัดพระธรรมกายถึงรอบที่เราจะดู เราก็มารับตั๋วภาพยนตร์สามมิติหน้าโรงหนัง ถ้าใครทำคอมพิวเตอร์ไม่เก่ง ก็สามารถมาจองได้ที่หอฉันคุณยายอาจารย์ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะ ก็ขอเชิญทุกๆท่าน ส่วนมีข้อสงสัยใดๆ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 นะ ขอเจริญพร